ทุกคนรู้ป่าว่าตอนนี้ที่ตลาดดอนหวายนครปฐมเนี่ยเขามีร้านแว่นที่แบบครบเครื่องที่สุดนะ วันนี้ผมจะพาไปเจาะลึกกันว่าทำไมต้องเป็นร้านแว่นอินเตอร์เท่านั้น อันดับแรกเลยนะครับที่นี่เขาวัดสายตาแบบครบ ยี่สิบ ขั้นตอน ละเอียดสุดๆ โดยผู้เชี่ยวชาญที่มีประสบการณ์เกิน สิบห้า ปี คือมั่นใจได้เลยว่าแว่นที่เราได้เนี่ยต้องคมชัดใส่และสบายสุดๆ แล้วที่โหดกว่านั้นก็คือเขามีบริการล้างแว่นด้วยเครื่องอัลตราโซนิกที่มีการแถมอบฆ่าเชื้อให้ฟรียังไม่พอ ยังตรวจเช็คอะไหล่แว่นตาเปลี่ยนอะไหล่แว่นให้ฟรีอีกด้วย มาที่นี่คือเลือกกันมันทั้งแว่นสายตาแว่นกันแดดดีไซน์คือเท่ แถมมีเลนส์จากแบรนด์ระดับโลกให้เลือกด้วยนะ จอดรถก็สบายมากนะ เพราะว่ามีทั้งหน้าร้านหลังร้านกว้างขวางสุดๆ ไม่ต้องห่วงเลยว่าจะไม่มีที่จอดรถ แล้วโปรตอนนี้คือดีงามสุดๆเลยนะครับ เพราะว่ากรอบพร้อมเลนส์บลูใสป้องกันแสงสีฟ้าจากมือถือและคอมแค่ เก้าร้อยเก้าสิบ บาทเอง คือคุ้มเกินต้าน แต่สิ่งที่ผมชอบที่สุดเลยนะครับ ก็คือบริการของที่นี่ เพราะเขาดูแลเป็นกันเองเหมือนกับญาติมิตรดูแลตลอดอายุการใช้งานเลยนะครับ สรุปสั้นๆเลยนะครับ แว่นจากร้านแว่นอินเตอร์เข้ามาพร้อมกับบัตรรับประกัน ใส่แล้วคมชัดสบายตามองภาพเป็นธรรมชาติทั้งวัน ใครที่อยากได้แว่นดีๆก็ต้องลองมาแล้วครับ แล้วจะเข้าใจว่าทำไมผมถึงเล่าแบบตื่นเต้นขนาดนี้นะ